สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมกุซเซ ออนทัวร์อีกแล้วนะครับคลิปนี้ผมพาเพื่อนๆไปร่วมบริจาคโลหิตให้กับสภากาชาดไทยณศูนย์เคลื่อนที่ศูนย์ฮอนด้าโชคปัญญารามอินทรานะครับผมไปกันเลยครับ
ได้เลยค่ะฟรีดาวน์ค่ะฟรีจดทะเบียนพรบนะคะแล้วก็ของแถมอื่นๆอีกมากมายออกรถทั้งทีก็ต้องที่นี่เท่านั้นนะคะกับทางโชคปัญญามอเตอร์มีทั้งหมดสองสาขาด้วยกันค่ะสาขาเลียบด่วนรามอินทราติดกับเซ็นทรัลอิสเวลแล้วก็สาขาวังหลินนะคะติดกับไปรษณีย์ลาดพร้าวนะคะกับโปรโมชั่นรถของเราแล้วก็มีรถรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะตอนนี้เนี่ยพร้อมขายแล้วด้วยเรียนเชิญได้เลยนะคะที่ร้านของโชคปัญญามอเตอร์แล้วก็เรามีกิจกรรมดีๆค่ะเป็นกิจกรรมบริจาคโลหิตนะคะ
เคลื่อนที่บริจาคโลหิตโชคปัญญารามอินทรานะครับผม ไปกันเลยครับ
จริงจะคล้ายจากทางเอ
ครับผมถึงแล้วนะครับกับการร่วมบริจาคโลหิตที่โชคปัญญานะครับ
พี Honda นะคะซึ่งจะมีของรางวัลมากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์ค่ะและเสื้อรางวัลรวมมูลค่ากว่าสามสิบล้านบาทและตอนนี้ผู้โชคดีของเรานะคะก็ออกรถจากโชคปัญญามอเตอร์ของเราและมารับของรางวัลที่นี่แล้วนะคะ
เดี๋ยวตอนนี้ครับผมก็กำลังรอคิวอยู่นะครับผมว่าจะได้ขึ้นไปบริจาคเมื่อไหร่นะครับผม แต่อีกสักครู่นะครับผมเดี๋ยวก็จะได้ขึ้นไปนะครับ โอเคครับ
น้ำดื่มอยู่ด้านหลังน้ำแดงน้ำเย็นๆนะคะ แล้วก็อาหารนะคะที่ทุกท่านทานกันอยู่ท่านใดที่ดูอยู่ก็
ครับ นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับกับการบริจาคโลหิตให้กับสภากาชาดไทย
ฝากกดไลค์กดแชร์แนะนำด้วยนะคะ ฟังแล้วดูแล้วอยากได้ใช่ไหมอยากครอบครองเป็นเจ้าของใช่ไหมคะแวะเข้ามาที่หน้าร้านของเรานะคะออกรถง่ายสะดวกสบายแล้วก็ที่เซลล์ของเราเนี่ยบริการดีมากทั้งน้ำผ่อนแล้วก็หลังการขายเราเป็นครอบครัวเดียวกันกับโชคปัญญามอเตอร์ค่ะเอาล่ะไม่ได้พูดไปล่าสุดเราพาไปดูด้านในกันบ้างค่ะ
ณศูนย์เคลื่อนที่โชคปัญญารามอินทรานะครับผม เพื่อนๆคนไหนที่อยากมาร่วมบริจาคโลหิต คราวหน้าเดือนธันวานะครับก็มาได้นะครับผมที่โชคปัญญารามอินทรานะครับผม วันนี้ผมก็ขอลาไปด้วยภาษาปากยอ อ้อมือโอคือแปลว่าอยู่เย็นเป็นสุขนะครับผมสวัสดีครับ
ตามมาเข้ามาเลยค่ะ